สวัสดีค่ะ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ จาก Penchan Shop ค่ะ พี่เป็นอดีตผู้ป่วยของ โรคมะเร็งเต้านมนะคะ การรักษาไปหลายปีละ อันนี้ขึ้นเป็นปีที่ 6 และการดูแลตัวเองว่าทำอย่างไรหลังจากที่รักษาหายแล้ว หรือว่า ในช่วงรักษาเนี่ยต้องทำอย่างไร ทานอะไรดี ทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าแพ้คีโมเนี่ยค่ะจะต้องทานอะไร คือจะเป็นคำถามที่ ได้ยินบ่อยๆ แล้วก็มาบ่อยๆ เพราะว่าทุกคนที่เป็นเนี่ยค่ะ จะมีความกังวลในตัวเองว่าเอ๊ะ ฉันจะทานอะไรดีนะ ฉันจะทำตัวยังไงเลยเวลาที่ฉันคลื่นไส้อาเจียนเนี่ย ฉันจะดูแลตัวเองยังไง นะคะ ว่าจะมาเล่าให้ฟังในช่วงของ หลังจากที่รักษาแล้วแล้วกันนะคะ เพราะว่าการรักษาเนี่ยจะใช้เวลาประมาณปีหนึ่งนะคะ ก็ให้คีโม แล้วก็ไปเรื่องของการฉายแสง หรือว่าจบการรักษาดีกว่า จบการรักษาแล้ว แต่เราก็จะต้องไปหาหมอทุกๆ 6 เดือนนะคะ ช่วงนั้นเพื่อที่จะ check up ว่ามีอะไรผิดปกติไหม รักษาหายแล้วเนี่ย ตอนนี้พี่ทานอะไรอยู่ หรือว่าจบการรักษาแล้วพี่ทานอะไรอยู่ แล้วก็ ทำยังไงให้ไม่กลับมาอีก คือ จริงๆแล้วเนี่ยพี่บอกไม่ได้นะคะว่าการกลับมาหรือไม่กลับมาเนี่ย เราจะป้องกันได้ 100% หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเซลล์ที่อยู่ภายในร่างกายเรา แต่ว่า เราพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะว่า บำรุงตัวเองให้แข็งแรง ทำตัวเองให้แข็งแรง จบการรักษาแล้วเนี่ย พี่ทำยังไง ปีแรกเลยนะคะ พอจบการรักษาไปแล้วเนี่ย พี่ก็จะมีอาการวิตกกังวลว่าฉันจะต้องดูแลตัวเอง เพราะว่าผ่านมรสุมของการให้คีโม ผ่านมรสุมของการฉายแสงมาแล้วก็รู้สึกกลัว แล้วก็ไม่อยากจะทานอะไรที่เป็นแบบ ทำให้เกิดการผิดปกติในร่างกาย หลายๆคนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะว่า เอ๊ะ ทานอันนี้ได้เปล่า ทานอันนั้นได้เปล่า พี่ก็เหมือนกัน <coughs> ช่วงปีแรกพี่ก็เลย ไม่ทานหมูดีกว่า ไม่ทานไก่ นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายทุกวัน งดของหวาน นะคะ อันนี้คือปีแรกที่เราจบการรักษามา ทานประมาณนี้ เราจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยไม่ใช่เรื่องของการทานอาหารอย่างเดียว พฤติกรรมนั่นก็คือว่า ทำยังไงให้เราไม่เครียดเพราะว่าทุกคนทราบไหมคะว่า โรคร้ายแรงที่มันเกิดในร่างกายเราอะค่ะจริงนักวิจัยวิเคราะห์มานะคะว่าจิตใจของเราเนี่ยก็เป็นตัวหลีดทำให้เราเกิดโรคพวกนั้น อย่างเช่นว่ามันก็มีการยกตัวอย่างออกมานะคะอย่างเช่นว่า คนที่ป่วยบ่อยๆเดี๋ยวลาหยุดงานเดี๋ยวป่วยบ่อยอะไรพวกนี้ค่ะมันเกิดจากจิตใต้สำนึกของเขาที่คิดว่าถ้าฉันป่วยแล้วเนี่ยฉันก็จะได้หยุดงานฉันก็ไม่ต้องไปทำงานฉันก็รู้สึกสบายได้นอนอยู่บ้าน มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยค่ะป่วยบ่อย ป่วยกระเสาะกระแสะมาตลอดอันนั้นคือจิตใต้สำนึกของเขาบอกเขาไปเองว่าการที่เขาป่วยเนี่ยจะทำให้เขาได้หยุดพักมันก็เลยทำให้ สุขภาพเขาไม่ดีไปด้วย อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะว่านอกจากจะเราจะควบคุมเรื่องของอาหารเรื่องของการออกกำลังกายแล้วเราก็ต้องดูแลเรื่องของจิตใจด้วย เรื่องของอาหารพอปีแรกพี่เข้มข้นขนาดนั้นใช่ไหมคะ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเอ้ย จริงๆแล้วเนี่ย มันตอนที่เราเป็นเนี่ยมันผิดพลาดมาจากการที่เราทานอะไรที่แบบซ้ำซากจำเจ อย่างยกตัวอย่างเช่นว่าพี่จะทาน ตอนนั้นทำงานประจำนะคะทำงานประจำตกมาตอนเย็นเนี่ย เราก็ไม่มีครัวเพราะว่าตอนนั้นก็อยู่ เป็นเหมือนคอนโดมิเนียมนะคะเราก็จะ ไปซื้อของ ในตลาดหรือว่าตามร้านทั่วไปเนี่ยค่ะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวทานแทบทุกเย็นค่ะก๋วยเตี๋ยวน่องไก่เนี่ยค่ะทานทุกเย็นเลยแล้วตอนเช้า <coughs> ก็ ไม่ค่อยทานอะไรเท่าไหร่นะคะแล้วได้ทานกลางวันนะก็เป็นก่อนอันนี้คือก่อนที่จะเป็นเราก็รู้สึกว่า มาปีพอหลังรักษาแล้วเนี่ยแล้วเรามางดอาหารทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกต้องสักทีเดียวที่เราจะทำอย่างนั้น พี่ก็เลยเปลี่ยนใหม่นะคะ คือก็ยังทานเหมือนเดิม ก็จะมีลดละเลิกแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำเลยคือไม่ทานอะไรที่ซ้ำซากจำเจ ยกตัวอย่างเช่นว่า ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยพี่ก็จะหมุนเวียนไปว่าทานหมูทานไก่ทานผักทานอาหารทะเลอะไรพวกนี้ค่ะก็จะไม่ทานทุกวันก็สลับกันไปอย่างนี้ <coughs> เพื่อที่ว่าร่างกายของเราอะค่ะเวลาที่เขารับอะไร จำเจซ้ำๆกันเนี่ยค่ะเซลล์เนี่ยเขาจะ สร้างตัวรับรู้ว่าตัวนี้คืออาหารของเขาละที่ประจำนะคะแล้วถ้าเกิดว่าในอาหารตัวนั้นอะมันมีสารเคมีหรือมันมีตัวอะไรที่ ไปกระตุ้นตัวเซลล์เข้า ตัวเซลล์ตัวนี้ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้มันกระตุ้นให้เรา เกิดสิ่งปกติเพราะฉะนั้นฉันก็จะต้องสร้างภูมิคุ้มกัน เซลล์ของฉัน หลังจากนั้นเนี่ยพอสร้างภูมิคุ้มกันเยอะๆขึ้นมานะคะเพราะว่าเรายังรับอาหารเหมือนเดิมพอเซลล์เขาสร้างภูมิคุ้มกันเยอะๆเนี่ยมันก็กลายเป็นเซลล์ที่ผิดแปลกพอเป็นเซลล์ที่ผิดแปลกไปเนี่ยมันก็ทำให้เกิดโรคร้ายได้ เปลี่ยนกันเรื่อยๆนะคะมีผักบ้างมีผลไม้บ้างมีโยเกิร์ตบ้างนะคะ อย่าให้เกิดการซ้ำซากจำเจไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะแม้แต่พวกเครื่องปรุงที่เราใส่กันเป็นประจำอย่างเช่นพวกน้ำปลาน้ำตาลหรืออะไรพวกนี้ค่ะคือบางวันเนี่ยเราก็ต้อง อดใจทานจืดบ้างนี่คือพฤติกรรมที่เราต้องเปลี่ยนไป แล้วก็อย่าทำอะไรที่ซ้ำซากจำเจ นะคะอันนี้คือที่พี่ก็เปลี่ยนไป หลังจากนั้นก็มาดูเรื่องของ การทานของหวาน ของหวานทานได้ไหม มีหลายคนเลยถามพี่เพราะว่าทุกคนอาจจะคิดว่าวิของหวานนี่แหละทำให้เกิดไอ้โรคนี้ขึ้นมาถ้าเราทานของหวานแล้วเรา limit มันไม่ได้ทานเยอะเกินไปนะคะ limit ว่าวันนี้เราทานแค่นี้นะเสร็จแล้วเราก็ไปออกกำลังกาย ไปทดแทนด้วยสิ่งอื่น คือไม่ได้ทำเป็นประจำทานได้แต่ว่าไม่ทานมากเกินไปนั่นเองหลายคนกลัวที่จะ ทานนู่นทานนี่แล้วก็ทำให้เกิดอาการกลับมาอีกเงี้ยค่ะก็ อย่าไปวิตกกังวลตรงนั้นมากนะคะทำตัวให้สบายๆจิตใจปกติเพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่าจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำให้เราเนี่ยค่ะ สามารถที่จะ ให้ภายในร่างกายของเราแข็งแรงเป็นตัวลีดให้เราแข็งแรงนั่นเองเรื่องของการออกกำลังกาย การออกกำลังกายอันนี้ถือว่าสำคัญสำหรับทุกคนเลยนะคะที่ควรจะออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้าที่พี่จะเป็นโรคเนี้ยค่ะพี่ไม่เคยออกกำลังกายเลยให้ตายเถอะ <laughs> คือแม้แต่เพื่อนพี่ที่ทำงานด้วยกันเนี่ย ขับรถมาด้วยกันเนี่ยค่ะแล้วก็จอดข้างทางเพื่อที่จะไปออกกำลังกายเขาก็วิ่งไปเถอะพี่ก็นั่งดู แล้วก็ไม่ไปออกกำลังกายนะคะก็แค่นั่งดูเฉยๆเนี่ยค่ะ คือหลายๆอย่างมันทำให้เราเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนั้นพี่ถึงบอกว่าหลายคนที่รักษาแล้ว นะคะก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองอย่าทำอะไรเดิมๆเพราะถ้าทำเดิมๆมันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่พี่ไม่ได้การันตีว่าเฮ้ย คุณจะไม่ป่วย มันจะไม่กลับมาอีกเนี่ยเราการันตีไม่ได้นะคะเพราะว่า เรื่องของพวกนี้ไม่มีใครบอกได้ค่ะ ตัวสุดท้ายทุกคนก็ถามว่า เรื่องของจิตใจเราจะทำยังไงเพราะว่าเรายังต้องทำงานเรายังต้องเครียดเราจะต้องโอ้โหบางทีก็มีประชุมอะไรมากมายไม่รู้อะทั้งงานประจำหรือบางคนหนักกว่านั้นก็คือจะต้องหาเลี้ยงชีพตัวเองด้วยการออกไปขายของทำงานปากกัดตีนถีบพูดอย่างนั้นก็ได้ค่ะเพื่อที่จะ ดำรงชีวิตนะคะมันก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะแต่ว่าทำยังไงให้เรารอดแล้วก็ทำให้จิตใจเราดีขึ้นมีหนึ่งอย่างค่ะที่พี่คิดว่ามันช่วยทุกคนได้นั่นก็คือ การที่เราทำให้ตัวเองเป็นคนคิดบวก นะคะเป็นคนคิดบวกไม่ว่าเราจะเหนื่อยเราจะหนักเราจะทำงานหนักหรือเราทำอะไรก็แล้วแต่ ขอให้คิดบวกเข้าไว้ เพราะว่าเวลาที่เราคิดบวกอะค่ะ ร่างกายเขาจะรับรู้ว่าเรามีพลัง นะคะเรามีพลังบวกเยอะแล้วตัวของเซลล์เองก็จะรู้สึกว่าเขาเข้มแข็ง นะคะแล้วมันก็จะหลีดให้เราเนี่ยเข้มแข็งไปด้วย อันนี้เป็น หลักๆทั่วไปเลยนะคะที่ หลังจากการรักษาโรคร้ายแรงแล้วเนี่ยคนหนึ่ง เปลี่ยนพฤติกรรมที่เคยทำมา แล้วก็ลองพฤติกรรมใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ทานอาหารเพื่อสุขภาพหรือทานอาหารทั่วไปก็อย่าซ้ำซากจำเจเปลี่ยนไปเรื่อยๆหาที่มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างแต่ว่าทุกอย่างต้อง balance นะคะออกกำลังกายสม่ำเสมอ อย่างน้อยก็30นาทีนะคะที่ควรจะออกกำลังกาย อันที่3ก็คือเรื่องของจิตใจพยายามที่จะคิดบวกเยอะๆค่ะ คิดบวกเยอะๆนะคะและตัวสุดท้ายตัวที่4ก็คือทุกคนถามพี่มามากขึ้นพี่อยู่ในกลุ่ม <coughs> ของ มะเร็งเต้านมนะคะแต่พี่ไม่เคยที่จะไป ขายของคือขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่พี่ขายอยู่ให้ในกลุ่มเลยไม่เคยเลยนะคะแล้วก็ไม่เคยบอกใครด้วยซ้ำว่าพี่มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เพราะว่าพี่คิดว่า มันเป็นจรรยาบรรณเนาะพอเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มของคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยทุกคนก็แบบ หาความหวังหาอะไรพวกนี้ค่ะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย ดีขึ้นหายขึ้นแต่ถ้าพี่พูดไปในกลุ่มนั้นนะคะ มันจะ ถึงแม้ว่าเราจะพูดในสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์แต่ต่อพวกเขาแต่ว่าต่อทุกคนไม่ใช่พวกเขาต่อทุกคนที่พี่อยู่ในกลุ่มนั้นที่เป็นสมาชิกของกลุ่มนั้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะการันตีให้เขาได้ว่าเอ้ยทุกคน จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแน่นอนแล้วก็จะหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้น พี่จะไม่บอกว่าพี่มีทานอาหารเสริมอะไรยังไง นะคะก็แล้วแต่ทุกคนว่าถ้า เมสเสจมาหาพี่แล้วถามพี่ ถามเรื่องการทานอาหารและถ้าเกิดใครถามพี่เรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพี่ก็ถึงจะบอกนะคะแต่ถ้าไม่มีใครถามพี่ถึงแม้ว่าเขาจะแมสเซจมาถามเรื่องอื่นพี่ก็จะไม่พูดเรื่อง อาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้เขาเพราะว่า เราไม่อยากเอาผลประโยชน์ตรงนั้น มาเพื่อที่จะเอามา ขายสินค้ามันไม่ใช่ตรงนั้นถึงแม้ว่าพี่อยากจะบอกทุกคนมากว่าพี่แบบ แนะนำให้ทานตัวนี้แต่พี่ก็ทำไม่ได้นะคะเพราะนั้นถ้า ในกลุ่มได้ดูตรงนี้ก็สบายใจค่ะว่าพี่ไม่เอาไปพูดไม่เอาไปอะไรแน่นอนแต่ว่าตรงนี้มันขึ้นอยู่แล้วแต่แต่ละคนนะคะว่าอยากทานหรือไม่อยากทานนะคะเป็นเรื่องของ การพิจารณาแล้วก็ มันเป็นทางเลือกหนึ่งในการที่จะช่วย เรื่องของสุขภาพ เพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่พี่ทานเนี่ยค่ะ พี่ก็เลือกสรรแล้วว่าเป็นสิ่งที่ดี นะคะเป็นสิ่งที่ดีกับ สุขภาพจริงๆก็มีเรื่องเล่าค่ะว่าเมื่อวันก่อน ก็มีลูกค้าโทรมาหาพี่อยู่ตรงนี้ค่ะ เขาอยู่ที่โรงพยาบาล เต้านม แล้วก็โทรมานะคะแล้วก็ ต้องการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้มาก เมื่อไม่กี่วันนี้เองค่ะแล้วก็ให้พี่ไปหาที่โรงพยาบาล พี่กับแฟนก็ขับรถไปเลยค่ะแล้วก็ไปพูดคุยกับเขาว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร คำถามที่พี่ได้รับคือว่าทานแล้วหายไหมทานแล้วหายเลยหรือเปล่าทานแล้วดีขึ้นเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็บอกกับลูกค้าตรงๆนะคะตอนนั้นที่ไปที่โรงพยาบาลก็บอกว่า พี่ไม่การันตีแต่อันนี้เป็นทางเลือกและมันมีงานวิจัยรองรับด้วย ถ้าคุณไม่ติดขัดอะไรแล้วมันช่วยคุณได้ มันก็เป็นทางเลือกหนึ่งอันนี้พี่ก็บอกไปแล้วแต่เลยค่ะว่า จะยังไงแต่สำหรับตัวพี่ถ้าให้พี่แนะนำ มันเป็นทางเลือกหนึ่งและมันเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการวิจัยด้วยเพราะฉะนั้น ทานแล้วก็ไม่มีอันตรายไม่เป็นอะไรเลยเหมือนเป็นการเพิ่มสารอาหารเข้าไปเนี่ยค่ะพี่ก็จะบอกไปอย่างนี้ ทางลูกค้าก็ซื้อไปพี่ก็ ให้กำลังใจกันไปแล้วพี่ก็กลับมาซึ่งตอนนั้นก็ประมาณเกือบทุ่มสองทุ่มแล้วอะค่ะก็กลับมาก็รู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเขานะคะก็รู้สึกเป็นบุญด้วย <laughs> โอเค วันนี้มาบอก เรื่องราวนะคะของการดูแลตัวเอง หลังจากที่รักษาโรคร้ายแรงแล้วว่าทำยังไงตอนนี้ก็ผ่านมา6ปีแล้วค่ะก็พยายามที่จะดูแลร่างกายตัวเองให้ดีที่สุดนะคะก็ฝากถึงทุกๆคนว่า ทั้งคนที่ยังไม่เป็นและไม่คิดจะเป็นคือไม่มีใครอยากเป็นแน่นอน นะคะ ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีถ้ามี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ไว้ใจได้มีการวิจัยนะคะแล้วก็คิดว่าช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วยเสริมสร้างเซลล์ภายในก็หาทานค่ะ หาทานเลย อย่าไปคิดว่าเฮ้ยมันเปลืองหรืออะไรเพราะว่า เวลาที่เราเข้าไปโรงพยาบาลนะคะ ยอดเงินที่เราใช้จ่ายในโรงพยาบาลเนี่ยค่ะมันเยอะกว่าค่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากมาย มากๆค่ะบอกได้เลยนะคะว่าในการรักษา ตัวของโรคแต่ละโรคนี้ในโรงพยาบาลนี่ ทั้งเสียเวลาทั้งเสียเงินเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้น ทานอาหาร ออกกำลังทำจิตใจให้ดีคิดบวกแล้วก็ มีกำลังหรือ ซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาให้ตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะมาบอกเล่ากันค่ะแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรยังไงก็ มาคุยกับพี่ได้ไม่จำเป็นที่ต้องคุยกับเธอแล้วฉันต้องซื้อของอันนี้ไม่จำเป็นเลยนะคะพี่ยินดีให้ความรู้แล้วก็ยินดีที่จะบอกว่าการดูแลตัวเองจะต้องทำยังไง การทำจิตใจให้สดใสสดชื่นเป็นคนคิดบวกนั้นทำยังไง ทำง่ายมากค่ะ การคิดบวกนี่ทำง่ายได้ง่ายมากนะคะโอเคสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ